ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน น้ำปลาร้านัวสี่ภาค
สงครามความอร่อยแหมคราวนี้เนี่ยเราย้ายขบวนกันมาที่ปากน้ำปราณบุรีค่ะคุณผู้ชม สถานที่ที่เรามาตามหาบรรดานักรบด้านอาหารก็คือ ตลาดสดเทศบาลตำบลปากน้ำปราณและผู้ที่จะมาควบคุมสงครามความอร่อยในครั้งนี้ได้แก่ นักแสดงหล่อหุ่นดีดีกรีแชมป์คุณอาอานัทพลสิริชุมแสงค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาอานัตพลศิริชมแสงอีกแล้วนะครับผมเทปนี้นะครับผมก็อยู่ที่ที่เดิมเลยตำบลปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะติดใจกับทะเลไม่พอนะครับผมยังติดใจกับรสชาติฝีไม้ลายมือในการทำอาหารของแม่ครัว วันนี้นะฮะผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองทีมก็แซ่บไม่แพ้กันกับวีคที่แล้วเลย นะฮะจะเป็นใครนั้นไปรู้จักกับเขาเลย
ทีมพริกแกงก็ได้ส่งพี่ปานกับน้องเหลืองมาสู้สงครามในครั้งนี้ค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันจากทีมเครื่องเทศนะคะ ส่งพี่ออยและพี่อัชรา มารับมือความอร่อยด้วยความมั่นใจของฝั่งตนเอง บอกว่าศึกครั้งนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอน
ซื้อปลากระพงไข่ปลาค่ะ
เริ่มกันที่ทีมพริกแกงค่ะคุณผู้ชมที่มีทีเด็ดอยู่ที่ฝีไม้ลายมือเรื่องของการจ่ายตลาด แล้วก็การทำอาหาร ควงกันมาซื้อวัตถุดิบต่างๆอย่างตั้งใจมุ่งมั่นสักเหลือเกิน แต่จะทำเมนูอะไรต้องคอยติดตามชมนะคะ
เอาปลากระพงหนึ่งตัว แกงส้มทำเป็นท่อนๆน่ะ แล้วก็ไข่ปลาลิกิว
สอนครับอันนี้ไปทำเมนูอะไรครับ
เอ่อแกงส้มพริกนกสดปลากระพงไข่ปลาลิกิวค่ะ คนปากน้ำชอบกินแกงส้มปลากระพงใส่ไข่ปลาลิกิว
ได้ปลาเสร็จแล้วจะไปซื้ออะไรต่อครับผม
ไปซื้อผักค่ะ
ต่อกันที่ทีมเครื่องเทศค่ะเรื่องของความชำนาญในการเลือกซื้อวัตถุดิบนั้นไม่เป็นสองรองใครแน่นอนแล้ววันนี้จะซื้ออะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
ซื้อผักยำขนมจีนใช้ถั่วพูค่ะ มีถั่วพูแล้วก็มีถั่วฝักยาวแล้วมียอดกฐิน แล้วก็มีผักชีฝรั่ง มีหอมแดง แล้วก็มะนาวค่ะหอมแดง ยำขนมจีนค่ะ ซื้อปลาย่างด้วยค่ะค่ะเราซื้อหมู
เครื่องแกงส้มหน่อไม้ดอง ซื้อหน่อไม้ดองหนึ่งขวด
ไม้ดองหนึ่งขวดนะครับ
น้ำพริกแกงส้มห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะ
ทำไมใช้หน่อไม้ดองครับ
อ๋อเพราะว่าใส่แล้วมันเข้ากันค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ
เจ็ดสิบไปที่ยี่ห้าเก้าสิบห้า ทำไมที่เอาไม้พริกไทย เก้าสิบห้าบาท
ไม่ต้องใส่ถุง
ได้ของครบยังครับผม
ครบแล้วค่ะไปทำเมนูกันค่ะ
ซื้อปลาโอต้องเป็นปลาโอดำนะคะทำยำขนมจีนถึงจะอร่อย
ครับผมต้องไปทำอะไร
เอาไปย่างเอาไปย่างก่อนค่ะแล้วเอาเนื้อมาทำยำ
ทำไมอันนี้ใช้เป็นปลาโอ
ปลาทูตอนนี้ไม่ค่อยมีปลาค่ะถ้าปลาโอเนี่ยเป็นปลาโอดำเนี่ยเนื้อจะเยอะแล้วก็อร่อย ใส่ถุง ค่ะ
ย่อยได้ของครบยังครับผม
ครบแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำเมนูอร่อยยำขนมจีนกันค่ะ
ทั้งสองทีมดูตั้งใจมากๆเลยนะครับกับการทำอาหารในครั้งนี้นะครับผมแต่ว่าการแข่งขันต้องมีคณะกรรมการ เราไปรู้จักกับท่านเลยว่าท่านคือใครครับที่จะมาตัดสินสงครามในครั้งนี้
และการแข่งขันในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากกรรมการจากเทศบาลตำบลปากน้ำปราณร่วมการตัดสินค่ะ
โอ้โหทุกคนครับตอนนี้นะครับทั้งสองทีมก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแค่ดูวัตถุดิบอุปกรณ์เนี่ยผมคิดว่าโอ้โหมันต้องน่าอร่อยแน่ๆเลยแต่ว่าทั้งสองคนจะเตรียมไม้เด็ดจะเตรียมเมนูอะไรมาแข่งกันนั้นนะครับติดตามชมช่วงหน้าครับ
ยำขนมจีนต้องใช้เป็นปลาโอดำเนื้อจะนุ่มและอร่อยหรือจะใช้ปลาทูก็ได้ค่ะ
ปลาทูดำก็คือเออปลาโอดำคือทูน่านะฮะ
ไม่ใช่ค่ะคนละอย่าง
สงครามความอร่อย Delish War
บิ๊กซีจ่ายหนึ่งได้ถึงสองถึงสิบสี่กุมภาพันธ์สินค้าเพื่อสุขภาพผิวหนึ่งแถมหนึ่งผลิตภัณฑ์ดูแลผ้าก็หนึ่งแถมหนึ่งซื้อ แอล จี Inverter หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู แถมแอร์ เก้าพันสองร้อย บี ที ยู และฟรีค่าติดตั้งถูกจริงประหยัดจริงที่บิ๊กซี
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาดเพราะทุกหยด ผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติบรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อยให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว กับเพื่อนวันนี้ได้อยู่พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน อาหารสดที่บิ๊กซีถูกจริงประหยัดจริงสดจริงสดสะอาดปลอดภัยด้วยมาตรฐานมั่นใจได้ตั้งแต่แหล่งผลิตถึงมือคุณ หมูเนื้อแดงแค่กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทอาหารสดถูกจริงสดจริงที่บิ๊กซีถึงสิบสี่กุมภาพันธ์นี้
เบลล่า confirm ค่ะว่าแว่นท็อปเจริญมีแว่นตาคุณภาพดีถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิมถูกถูกถูกเรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
อ่ะซื้อมาให้ใหม่แล้ว
งั้นเราขอกระเป๋าขนมอันนี้แล้วก็โคมไฟด้วยได้ป่ะ
คิดหนักเรื่องช็อปขนาดนี้
ลาแล้วลาไปไหนอ่ะลาซาด้า
บอกลาอาการคิดหนักบอกลาซาด้าตั้งแต่วันที่ สามถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
เมื่อเกิดอาการแสบร้อนกลางอกร่วมกับเรอเปรี้ยวและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนใช้กาวิสคอนดูโอแอคชั่นไม่เพียงลดกรดแต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อนกาวิสคอนดูโอแอคชั่นรักษาอาการเนื่องจากกรดไหลย้อนผลิตจากประเทศอังกฤษ
ผู้ติดเชื้อโควิดสมุทรสาครลดลงต่อเนื่องล่าสุดวันนี้พบเพียง ห้าสิบสาม ราย พิษโควิดทำเศรษฐกิจของอังกฤษตกต่ำเลวร้ายที่สุดในรอบมากกว่า สามร้อย ปี สิทธิมนุษยชน ยู เอ็น กดดันเมียนมาปล่อยตัวซูจีหลังเกิดการรัฐประหารในประเทศติดตามได้ใน ที เอ็น เอ็น ข่าวเที่ยง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกา
รสชาติที่รอคอยดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยมอร่อยลงตัวดิวเบอรี่แจมความอร่อยไม่เหมือนใคร
ใหม่ทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาอร่อยได้ประโยชน์ รสต้มยำกุ้งน้ำข้น และเย็นตาโฟหม้อไฟอร่อยแซ่บแบบคลุกคลิก ทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ท่านผู้ชมครับและแล้วนะครับสงครามความอร่อยกำลังจะเกิดขึ้นณบัดนี้นะฮะเดี๋ยวไปเช็คความพร้อมทั้งสองทีมก่อนพี่แกงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอ้เบาจังเลยพี่แกงพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
นี่เครื่องเทศพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วเรามาประกาศสงครามความอร่อยณบัดนี้ครับ
และเมนูที่ทีมพริกแกงนำมาสร้างความลำบากใจให้กับคณะกรรมการของเรานั้นได้แก่ แกงส้มปลากระพงไข่ปลาริวกิว ส่วนทีมเครื่องเทศก็ส่งเป็นเมนูอย่างยำขนมจีนอันแสนอร่อยอร่อยปรุงด้วยจิตวิญญาณของความอร่อย
โอเคครับคุณผู้ชมครับเรามาถามความพร้อมของทีมเครื่องเทศก่อนนะครับว่าเขามีไม้เด็ดอะไรมาสู้กับทีมพริกแกงครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเมนูยำขนมจีนค่ะ
ยำขนมจีนนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ขนมจีนทำเส้นเองแป้งสดไม่มียาไม่มีสารกันบูดนะคะปลอดภัย
โอ้โห ปลอดภัยด้วย
ค่ะแล้วก็ขนยำขนมจีนต้องใช้เป็นปลาโอดำเนื้อ
นะครับ
ปาน
จะนุ่มและอร่อย หรือจะใช้ปลาทูก็ได้ค่ะ
เอ๊ะปลาโอดำกับปลาทูนี่มันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันค่ะปลาโอดำนี่จะเนื้อนุ่มแล้วหอม
ปลาทูดำก็คือเออปลาโอดำคือทูด้านะฮะ
ปลาโอดำ ไม่ใช่ค่ะคนละอย่าง
ไม่ใช่ปลาคนละอย่างเหรอเออ
ค่ะค่ะที่นี่ใช้ส่วนมากนิยมปลาทูปลาโอปลาทูก็ได้ค่ะ
ปลาโอดำหรือปลาทูอ๋อ
ปลาโอดำ จ้ะมันจะมีสองปลาโอมีปลาโอดำแล้วก็ปลาโอลายปลาโอลายจะไม่อร่อย
อ่า
อันนี้จะอร่อยกว่าน้ำยำที่ต้องใช้น้ำปลาร้าตัวนี้ค่ะ
อ่า
มันจะนัวกว่า
นัวกว่า
ค่ะค่ะนัวสีภาค
นะฮะ นัวสี่ภาค สี่ภาคเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมลอง
ค่ะ
แข่งกันนะ
จะรอชิมนะฮะจะรอชิมนะครับผมสู้ๆนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะสู้ค่ะ
ครับผมมาฝั่งพริกแกงบ้างนะครับพริกแกงวันนี้นะครับมี
ค่ะ
ไม้เด็ดอะไรมาสู้กับเครื่องเทศครับ
เอ่อแกงส้มไข่ปลาริวกิวปลากระพงค่ะ
อ่าแกงส้มไข่ปลาริวกิวแล้วก็ใส่ปลาเนื้อปลากระพงด้วยนะครับเมนูนี้ผมชอบมากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับไปไปร้านอาหารผมต้องสั่งเลยและหากินยากด้วย
ใช่
บางร้านไม่มีนะครับอันนี้กำลังทำอยู่นะไอ้คั้นความเปรี้ยวของ
อ่า ใช่น้ำมะขามเปียกสด
น้ำมะขามเปียก
ค่ะ
อ่าแกงส้มไข่ปลาริวกิว
ค่ะ
เนื้อปลากระพงจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมรอชิมนะฮะ
ค่ะ
ครับผมสู้ๆครับ
ค่ะ
ระหว่างยำขนมจีนนะครับกับแกงส้มไข่ปลาริวกิวเนี่ยดูลีลาท่าทางแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็น่าจะสูสีนะครับมองจากแม่ครัวเขาก็มีประสบการณ์และอย่างหนึ่งเครื่องปรุงก็เข้มข้นดีครับ
อ่า ครับผม ครับวัตถุดิบอะไรอย่างนี้คือสดใหม่แน่นอน
ครับครับ สดสดใหม่แน่นอนครับปักจากปากน้ำปลานี่สดทุกๆอย่างเลยครับ
ครับผมน่าจะกินกันไม่ลงนะฮะ
น่าจะกินกันไม่ลงครับ
ครับผมสำหรับอ่าแกงส้มไข่ปลาริวกิวเนื้อปลากระพงเนี่ยคือไข่ปลาริวกิวมันที่นี่ก็หาได้ถูกไหมฮะ
ถูกครับก็คือขึ้นมาจากทะเลเลยครับ
อืม อืม
สดสดจากทะเลครับ
แล้วเกณฑ์ในการตัดสินเนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะ
ครับครับเหมือนเดิมครับ
ครับ เน้นความอร่อยเน้นความถูกปาก
ในความอร่อยครับผม
นะครับโอเคครับ
และเมนูของทั้งสองทีมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทีมไหนจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ ใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการของเราแล้วนะคะ
และแล้วนะครับทั้งสองเมนูก็อยู่ตรงหน้าคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเชิญคณะกรรมการชิมได้เลยครับ
อร่อยมากครับ ครับรสชาติดีครับเต็มสิบก็ให้สิบนะครับ
เต็มสิบนะครับผมโอ้โหนะครับ
รสชาติเข้มข้นค่ะ
ดีเลยใช่ไหมครับ
จัดจ้านทั้งคู่อะค่ะตัดสินยากมากค่ะ
อืม
รสชาติอร่อยมากครับ ถ้ามีข้าวสวยร้อนๆจะน่าจะดีฟา
อืม อ่า ท่านผู้ชมครับและแล้วคณะกรรมการก็ได้ชิมทั้งสองเมนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นการตัดสินครับเชิญครับ และผู้ชนะได้แก่ทีมพริกแกง
และผู้ชนะได้แก่ ทีมพริกแกงค่ะ ใช้ความสามารถเอาชนะไปได้ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนทีมเครื่องเทศไม่ต้องเสียใจไปค่ะเราจะจัดแมตช์แก้มือให้แน่นอน
รสชาติของเขาเข้มข้นนะคะ แล้วก็ วัตถุดิบก็สะอาดสดด้วยค่ะ
วัตถุดิบของเขาทำออกมารสชาติเข้มข้นนะคะ แล้วก็ไข่ปลานี่จะนุ่มมากอะค่ะ ก็เลยให้แกงส้มไข่ปลา
อย่างที่ผมบอกไปนะครับคือว่าการแข่งขันนี่เป็นแค่สีสันนะครับผมจุดประสงค์หลักของเราก็คือเราจะชูวัตถุดิบหลักของท้องถิ่นนะครับผมและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเทศบาลตำบลปากน้ำปราณนะครับบ้านพักโชคอารีปากน้ำปราณนะครับโรงแรมปัตตาเวียปราณบุรีครับโรงแรมปาล์มบีชปราณบุรีครับครับผมและวันนี้ก็หมดหน้าที่ของผมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและวีคหน้านะครับสงครามความอร่อย จะไปประกาศสงครามที่ไหนอีกต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สงครามความอร่อย Delish War War
Movie World หนังดังรอบโลก รายการต่อไปพบกับภาพยนตร์เรื่อง Step Up four Revolution ใน Movie World หนังดังรอบโลก